เรื่องที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ต้องบอกว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากกรณีที่มีสาววัย สิบหก ปีที่สุรินทร์ค่ะ ไปเจอกับเหตุการณ์ประหลาดออกไปถ่ายภาพหมู่ดาวยามค่ำคืน แต่ว่าดันไปถ่ายติดภาพ คล้ายๆกับหัวของผู้หญิง แต่ว่าไม่เห็นตัว พอเอามาให้เพื่อนๆช่วยกันดูทุกคนก็ต่างลงความเห็นว่าน่าจะเป็นกระสือค่ะซึ่งคนที่ถ่ายภาพติดกระสือคนนี้ก็คือน้องอ้ำนะคะ สาววัย สิบหก ปี เธอก็เล่าให้ฟังว่าช่วงก่อน สองทุ่มของคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา น้องไปนั่งเล่นแล้วก็ไปทานอาหารกับเพื่อนๆ บริเวณม้าหินอ่อนหน้าบ้านพักค่ะ ข้างๆกับหน่วยกู้ชีพในอบต.น้ำเขียว ในอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ และน้องก็เดินไปถ่ายภาพดวงดาวต่างๆ แต่ว่าเกิดไปถ่ายติดภาพดวงไฟประหลาด จึงนำภาพถ่ายที่ถ่ายติดเนี่ยนะคะ มาให้หลายๆคนดู แล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์ว่ามันคือภาพอะไรกันแน่ซึ่งทุกคนต่างก็เห็นเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าน่าจะเป็นกระสือค่ะที่มาปรากฏตัวเหนือต้นประดู่ที่สูงจากพื้นประมาณสิบกว่าเมตร น้องอ้ำก็บอกนะคะว่าคืนนั้นหลังจากที่กลับไปที่บ้านก็ฝันร้ายแล้วก็ละเมอตลอดทั้งคืนค่ะ คืนต่อมาจึงเอาพระมาห้อยคอตอนนอน ซึ่งเหตุการณ์ฝันร้ายก็หายไป แต่ว่าน้องบอกว่าก็ยังกลัวๆอยู่นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะ บอกว่าเคยเห็นผีกระสือเนี่ยลอยเข้ามาในหมู่บ้านเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นก็คือดึกสงัดเลยประมาณเที่ยงคืนเห็นจะได้ค่ะ เชื่อว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยที่น้องอ้ำถ่ายรูปติดมาก็คิดว่าน่าจะเป็นกระสือจริงๆนะคะ ส่วนหมอยาประจำหมู่บ้านก็บอกว่าเขาเคยเห็นกระสือเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ตอนที่ไปช่วยชาวบ้านที่เจ็บป่วยในเวลากลางคืน ก็เห็นลักษณะเป็นแสงไฟลอยมา ดูคล้ายๆกับหยดไฟค่ะ ตกลงที่พื้น หมอบอกว่าพยายามเดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อที่จะไปพิสูจน์ความจริง แต่เดินเข้าไปยังไงก็เดินไม่ถึงดวงไฟดวงนั้นสักที และสุดท้ายดวงไฟที่ว่าก็หายไปเลยนะคะ ซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะเป็นกระสือแน่นอนเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ เชื่อหรือเปล่า เชื่อหรือไม่เชื่อก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ